ส่วนทางด้านชมรมพยาบาลจังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะในฐานะที่พระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวิชาชีพการพยาบาล ที่ห้องประชุมรำไพพรรณีอาคารประชาธิปกสดิเดชโรงพยาบาลพระปกเกล้านายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในการวางผ่านพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะและกล่าวอาเศียรวาทราชสดุดีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดพร้อมมอบรางวัลให้กับพยาบาลดีเด่นในวันพยาบาลแห่งชาติของจังหวัดจันทบุรีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นสามสาขาจำนวนห้ารางวัลได้แก่สาขาบริหารจำนวนหนึ่งรางวัลสาขาวิชาการจำนวนหนึ่งรางวัลและสาขาผู้ปฏิบัติการพยาบาลจำนวนสามรางวัลสืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีเป็นวันพยาบาลแห่งชาติตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สภาการพยาบาลและสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ในนามของพยาบาลและผดุงครรภ์ทั้งประเทศถือเป็นสิริมงคลอันสูงยิ่งและได้ร่วมกันจัดงานวันพยาบาลแห่งชาติในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีนับแต่นั้นเป็นต้นมาดังนั้นชมรมพยาบาลจังหวัดจันทบุรีในฐานะศูนย์รวมของผู้ประกอบการวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ของจังหวัดจันทบุรีได้ดำเนินการจัดงานวันพยาบาลแห่งชาติโดยมีวัตถุประสงค์คือเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในฐานะที่พระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวิชาชีพการพยาบาลและให้ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลได้ตระหนักและสำนึกในหน้าที่เยี่ยงพระกรณียกิจที่พระองค์ทรงปฏิบัติเสมอมาทั้งยังเป็นการเดินตามรอยพระบาทในการสร้างสรรค์สุขภาพดีทั่วหน้าให้แก่ประชาชนและเป็นศูนย์รวมความสามัคคีของพยาบาลทั่วประเทศ